ตรงนี้สมมุติว่าผมจะถ่ายภาพภาพตั้งผมก็มาขั้นหนีบตัวนี้ทำอย่างนี้
อืม อืม
ถ้าผมจะถ่ายภาพนอนผมก็ย้ายมานี่
อันนี้ถ่ายเองนะข้อจำกัดของอาจารย์อ้อนคือถ่ายทำเองนี่แหละ
ย้ายมานี่ ผมก็ย้ายมาทางนี้
อ่าย้ายมาตรงนี้เนาะ
นี่ครับ แล้วผมก็ดันอย่างนี้ปึ๊บ
อืม อ่า
เนี่ยทีนี้ ถ้าผมจะลองถ่ายผมก็ลองยกตัวนี้มา แล้วก็มาทดลองกล้องก่อนอย่างนี้
อ่าทดลองกล้องก่อนแล้วตั้งโฟกัสจะตั้งยังไงเนี่ยตั้งโฟกัส
อย่างนี้นะ ไม่ไม่มีปัญหาเพราะตัวนี้เป็นตัวตั้ง
อืม
สองเจ็ด เดี๋ยวโทษนะครับ
ตั้งเวลาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่สองเจ็ดอันนี้คือรหัสโทรศัพท์
โอ้อย่าพูดบอกก็ดี
บอกได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขามากดโทรศัพท์แล้วก็ขโมยโทรศัพท์อาจารย์ไปทำไง
ครับ นี่เครื่องมันจะทำงานแล้วก็เริ่มตัดอย่างนี้ตัดอย่างนี้เสร็จแล้วผมก็กดถ่ายเลยครับ
อืม แล้วทำไมต้องเปิดไฟด้วย
แล้วผมก็ต้องเอาตัวนี้มาแล้วเวลาจะขยับกล้องเราก็ขยับ
ไฟทำไมต้องเปิดด้วยอาจารย์
อย่างนี้เหตุผลก็คือเวลาเราจะตั้งกล้องเราก็คลายตัวนี้ออกแล้วก็
อืมอืม
อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้
อืม ขาตั้งตั้งดีๆนะครับเดี๋ยวจะหล่นตรงนี้
ไม่
เนี่ยจะหลุดลงมาจากตรงนี้
อ่าถ้าเรากลัวมันหลุดเราก็ไม่ได้ตัดผม
เออเออใช่ใช่อ่าอ่าอ่าปฏิบัติได้
ครับอันนั้นเราเริ่มแล้วครับอ้าว สวัสดีครับชาวเน็ตเดี๋ยวผมจะตัดให้ดู
อ่า